เธอร้อนนักก็เลยต้องสาดรอยยิ้ม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine Entertain Night Live นะคะ แป๋วค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้มีเพจออกมาแฉว่ามีพระเอกนักร้องแอบนอกใจแฟนสาวนะคะ ซึ่งหวยไปออกที่โตโน่ภาคินค่ะ และผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่เองก็ออกมาตอบปมนี้ผ่านไทยรัฐบันเทิง บอกว่าฝ่ายหญิงที่เข้ามาพัวพันก็คือ ผู้ช่วยรายวันที่มาสนิทสนมกับโตโน่ในช่วงที่ห่างกับนิชา แต่พอโตโน่รู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนแล้วก็ขอยุติความสัมพันธ์นะคะ ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้ของโตโน่กับนิชานั้นขอให้เจ้าตัวออกมาพูดเองกันแล้วกัน ความชัดเจนว่าโตโน่กับนิชาจะออกมาตอบเรื่องนี้เมื่อไหร่ยังไม่มีใครรู้นะคะ แต่ที่ชัดเจนเลยก็คือเพจโหนกระแสบอกว่าแฟนของฝ่ายหญิงที่ถูกพาดพิงในข่าวอะค่ะ จะออกมาให้ข้อมูลทั้งหมดหลังสงกรานต์นี้อย่างแน่นอนนะคะ เรื่องไอ้ตรงนี้เราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ เรามาต่อกันกับเรื่องต่อไปค่ะ แม่บุ๋มปนัดดาค่ะ ประธานมูลนิธิองค์กรทำดีนะคะ พร้อมกับ นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ใจบุญนะคะก็ออกพื้นที่ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยนะคะ มีการแจกจ่ายอาหาร ส่งต่อกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย และเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ปฏิบัติหน้าที่จากเหตุตึกสตง.ถล่มเพราะแผ่นดินไหวค่ะ
ซื้อเจ๊สั่งลุยดร.บุ๋มปนัดดา ประธานมูลนิธิองค์กรทำดี แท็กทีม2ลูกทุ่งใจบุญตั๊กแตนชลดาและหญิงทิติการ ลงพื้นที่แจกอาหารและเครื่องดื่ม บริเวณเต็นท์หน่วยกู้ภัยข้างปั๊มน้ำมันปตท.กำแพงเพชร 2 ให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ปฏิบัติภารกิจค้นหาผู้สูญหาย รวมไปถึงญาติผู้สูญหายและผู้รอดชีวิตที่ยังคงเฝ้ารอคอยปาฏิหาริย์ภายใต้ซากปรักหักพังอาคารก่อสร้างสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ที่พังถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาให้ได้อิ่มท้องแล้วก็ให้กำลังใจกับเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นค่ะ
ต้องเปิดโรงครัวอีกรอบหนึ่งค่ะตามคำเรียกร้องนะคะ เพราะว่า ยังมีการทำงานหน้างานกันอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็เจ้าหน้าที่อีกหลายคนหลายฝ่ายนะคะ รวมถึงญาติพี่น้องของคนต่างด้าวนะคะที่ไม่รู้จะไปไหนก็คือรอรับร่างของญาติก็ยังดี เราก็เลยยังต้องมาเป็นกำลังใจให้
รู้สึก ปลื้มใจที่เห็นพี่น้องหลายๆบูธหลายๆหน่วยงานมาช่วยกันนะคะโดยเฉพาะแม่บุ๋มนี่คือแบบตลอดเลย พลังบวกเขาเยอะไม่พอเขาส่งต่อมาหาเราด้วย
คือมันไม่ใช่แค่วันนี้อะแต่สิ่งที่หญิงเห็นอะกับผู้หญิงที่ชื่อปนัดดาวงผู้ดีอะ ยิ่งกว่านี้อีก
จริงๆเป็นมอบเงินสดให้กับผู้ที่รอดชีวิตจากตึกเลยค่ะนะคะเพราะว่าเขาอ่ะต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนหน้าที่จะวิ่งออกมาจากตึกน่ะก่อนหน้านั้นเขายังไม่ได้ค่าแรงเลยนะคะ แล้วออกมารอดมาจากตึกก็ไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปคุยกับเขาว่าเขาจะได้รับเงินชดเชย หรือจะช่วยเหลือดูแลพวกเขายังไง และญาติเขาก็ยังติดอยู่ในตึก ดังนั้นเขาก็จะไปหางานทำที่อื่น หรือจะไปกลับบ้านก็ไม่ได้ แล้วก็ให้กับทีมกู้ภัย นะคะเพราะว่าหลาย ๆ ทีมมาจากต่างจังหวัดค่ะนะคะมาจากต่างจังหวัดแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยคือเขาก็ไม่คิดว่างานมันจะยาวขนาดนี้ แต่เดี๋ยวทางองค์กรทำดีถ้าใครอยากจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดรถตู้ให้นะคะจะสามริมเขาเรียกว่าชายแดน3ประเทศให้นะคะ ว่าใครอยากจะกลับฝั่งไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยดูแลตรงนี้ให้ค่ะ
บุ๋มปนัดดาประธานมูลนิธิองค์กรทำดียังฝากถึงประชาชนที่เข้ามารับของแจกและของบริจาคตามจุดต่างๆในที่เกิดเหตุตึกถล่มครั้งนี้ให้เอาแต่พอดีกินแต่พออิ่มเพราะจะได้มีของแบ่งปันให้กับผู้ที่เดือดร้อนรายอื่นๆให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ
พาคุณผู้ชมมาต่อกับภาพความน่ารักของครอบครัวนี้นะคะตูนบอดี้สแลมกับก้อยรัชวินนะคะก็กระเตงสองหนูน้อยค่ะน้องทะเลกับน้องเวลามาออกอีเวนต์พร้อมหน้ากันเลยที่กรุงเทพเป็นครั้งแรกจากมาดนักร้องชาวล็อกนิ่งๆนะคะวันนี้ก็ได้เห็นหนุ่มตูนในโหมดคุณพ่อค่ะวิ่งตามจับลูกชายคนโตวันนี้แบตเต็มดีดมากวิ่งซะทั่วเวทีเลยส่วนน้องเวลาเนี่ยน้องก็จะดูนิ่งๆเรียบร้อยหน่อยนะคะตูนบอกว่าช่วงนี้น้องทะเลปิดเทอมพอดีค่ะแล้วคุณพ่อก็เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตก็เลยยกครอบครัวมาจากภูเก็ตนะคะมากรุงเทพเลยมาเยี่ยมครอบครัวช่วงสงกรานต์แล้วก็ได้โอกาสมาออกอีเวนต์ซะเลยค่ะ
มี brief เขาก่อนมางานไหมคะ
นี่เลยหน้าที่ brief เป็นแม่แม่เขาจะ brief
ก็บอกนะวันนี้ก็บอกว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ใช่
ซึ่งที่ผ่านมาทะเลเขาเคยไปออกงานกับก้อยเขาก็ทำได้ดีเขาก็ทำได้ดี
ใช่ คนนี้
ใช่แล้วก็แต่ว่าเหมือนวันนี้
คนไหนทำลาย
energy เขามันตื่นเต้นแล้วคนมาเยอะมากเลยค่ะต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆ
เออ
แล้วเขาก็เลย
เห็นแบบนี้นี่ถ้าอีเวนต์ต่อไปน่าจะราบรื่นไหมคะพี่ก้อย
alert ก็ว่าอาจจะดีขึ้น
ราบรื่นหรือราบเรียบก็ไม่รู้ ครับ
แต่ไม่ได้ทำให้เข็ดใช่ไหมก้อย
ไม่นะ คือจริงๆแล้วว่าเราต้องเข้าใจว่าเด็ก3
ไม่กล้าออกงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขวบอะมันก็จะมีความเขาก็มีความ
เป็นตัวของตัวเอง
energetic ของเขาแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะไปแบบว่าเหมือนไปบังคับหรือไป push อะไรเขามากก็แค่ให้รู้ว่าโอเควันนี้เรามาทำงานกันนะเรา
โหแค่นี้ไม่ร้องไห้ก็โอเคแล้ว
ใช่ แล้วก็เจอพี่ๆแบบอะไรเงี้ยให้เขาก็
ใช่ใช่ใช่จริง
enjoy ไปตามธรรมชาติของเขาเลย ก็นึกว่าเขาจะร้องเพลงด้วยซ้ำตอนเขาเอาไมค์ไป
เออเออ
เพราะเขาแบบเวลาเขาถือไมค์แล้วเขาจะเหมือนมีแบบวิญญาณพ่อเข้าสิงอะไรเงี้ย
แต่ว่าเมื่อกี้นี่คือ
ใช่ ใช่ไม่ตื่นคนไม่กลัวสัตว์ไม่ค่อยอะไรอะไรเงี้ยเหมือน
แสดงว่าพร้อมรับ
เมื่อกี้ล็อกไมค์นี่ล็อกไมค์นี่เพราะว่ายังอินอยู่กับคอนเสิร์ตคุณพ่อใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นไปได
ใช่ใช่ใช่ก็เลียนแบบหมดเลยครับตอนนี้คือเลียนแบบหมดเลยคือเอาไมค์ไปแล้วก็บอดี้สแลมส่งเสียงอย่างเงี้ย
้ค่ะ เต่า
ตูนเขาบอกว่าอีก 2 ปีนะคะแฟนๆรอเลยค่ะนอกจากมีอัลบั้มชุดที่ 7 แล้วนะคะตูนบอดี้สแลมก็ยังตั้งเป้ากลับมาโชว์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานอีกด้วยเพราะฉะนั้น 2 ปีค่ะแป๊บเดียวรอได้ มาต่อกับสามีภรรยาคู่นี้นะคะตู่ปิยวดีกับมาวินอู้เร็วมากคุณผู้ชมเดี๋ยวเดือนหน้าจะคลอดแล้วนะ
ออกมาเฉลยเพศเบบีในท้องให้แฟนๆได้เฮกันแล้วล่ะค่ะสำหรับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ตู่ปิยวดีและหนุ่มมาวินทวีผล ที่บอกข่าวดีว่าได้ลูกสาวสมใจคุณพ่อเขาแหละ แน่นอนว่าหนุ่มมาวินก็เห่อลูกเบอร์แรงถึงขั้นซื้อเสื้อผ้าเด็กจนล้นตู้ทำเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่ถึงขั้นขอไม่ดูบิลละกันว่าหมดไปเท่าไหร่ ให้ได้เปย์เพื่อลูกสาวสุดที่ love ยังไงก็ทุ่มสุดตัวอยู่แล้ว
ฉ่ำมาก
ซื้อไปเต็มไปหมดอันไหนน่ารักก็คือซื้อไว้ก่อน
มีชุดก็อดซิลล่า มีชุดสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยอะชอบมาก ไม่มีปัญหา สนอง need พ่อเลย
อยากแต่งตัวให้ลูกมาก
อยากแต่งตัวมาก
แต่ว่าแต่งเป็นแบบอะไรนะแซนด์วิชอะไรของเขาก็ไม่รู้อะ
อยากเป็นซูชิเป็นแซนด์วิชเป็นอะไรแบบ
เออ
วันก่อนแม่หยิบมามีกระโดงหลังด้วยอะไรของแม่เนี่ย เดี๋ยวก่อนนี่มันชุดก็อดซิลล่าแม่ฮะแม่บอกเตรียมไว้ แต่เยอะอยู่เฉย
ถ้าช่วงนี้คุณหมอให้ไม่เดินเยอะแล้วไม่ให้ทำอะไรเยอะ พอตอนนั้น เผลอทำกิจกรรมเยอะไปนิดนึงก็เข้า
ลูกก็เลยเหนื่อยตามไปหาไปโรงพยาบาลเลย
ไปโรงพยาบาลเลย
กลัวน้องไม่ดิ้นเห็นน้องนิ่งไปเลยเขาบอกเหนื่อยตามแม่แม่หลับลูกก็
หลับ
ตันไปด้วยเพราะเขา เก็บของที่บ้านใหม่เตรียมเซ็ตของเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงทั้งวันน่ะน้องคงงงอ่ะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาในท้องก็เลย
คุณหมอก็เลยบอกว่าเราทำอะไรเยอะเกินไปเหมือน
ไอพ่อก็ตกใจสุดขีด ใช่
ตอนช่วงที่เราทำอ่ะเขาอาจจะดิ้นแต่เรามัวแต่ทำนู่นทำนี่ไม่ทันรู้ว่าเขาดิ้นแล้วพอเราหยุดทำเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเขาก็เลยนิ่งไปอะไรตอนแรกก็ตกใจมาก
อืม ครับ
ส่วนเรื่องงานหลังจากคลอดลูกไปแล้ว ทั้งคู่บอกว่าขอใช้สิทธิ์ลาแค่ 3 เดือน เพราะไม่สามารถจะทิ้งงานได้ แต่ก็เตรียมพี่เลี้ยงไว้ให้ช่วยดูแลเจ้าตัวน้อยต่อแล้วล่ะค่ะ
ไปต่อกับหนุ่มหล่อคนนี้นะคะริววชิรวิทย์ค่ะก็ขึ้นแท่นพระเอกไปเรียบร้อยแล้วทั้งหล่อทั้งเก่งนะคะได้รับแต่คำชม แต่ว่ามีเรื่องให้แซวอยู่หนึ่งเรื่องค่ะ
เอ่ยปากว่าปลื้มสุดๆ เพราะกระแสตอบรับจากละครดีเกินคาดค่ะ พระเอกหนุ่มมาเท่ริววชิรวิทย์ที่ไม่แค่ขึ้นแทนพระเอกเต็มตัวในเรื่อง เมื่อตะวันลับขอบฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว แต่ฝีมือการแสดงก็พัฒนาจนแฟนๆแห่ชมไม่หยุดทำเอาหนุ่มริวถึงกับยิ้มไม่หุบ เพราะเต็มที่กับเรื่องนี้มาก แต่นอกจากฝีมือทางการแสดงที่หลายคนพูดถึง ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆแซวจนเจ้าตัวไปไม่เป็นเหมือนกันค่ะ
ทรงผมคือจุดแข็งละครครับ ครับ จริง ๆ ไม่ได้ตั้งใจครับ แต่ว่า มันอาจจะแบบว่าโดดเด่นขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็ดีใจนะครับที่ทุกคนยังโฟกัสอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นความหวังดีของทุกคนหลายๆคนครับ ก็ เอาไปตัดกันได้นะครับ ผมรอดูอะไรยังไงก็แท็กมาหา IG ผมได้ครับ จริงๆจริงๆทรงผมจะมีอยู่2เวอร์ชันครับ แต่ว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ต้องใช้เวลา อีกพอสมควร ระหว่างนั้นก็ลองดูไปก่อนนะครับ แต่รับรองว่าละคร ลองเปิดใจดูครับ สนุกมากจริงๆครับ เราถ่ายจบแล้วพี่ทุกอย่างก็แบบ มันถ่ายจบแล้วครับ เรามาดูหน้างานพร้อมกันอะไรเงี้ยเออครับผมก็ถือซะว่าเป็นกิมมิคใหม่แล้วกันครับ ทุกคนจะได้แบบ พอเห็นหน้าริวจะแบบนึกถึงแบบเอ๊ะไอ้นี่มันทำผมทรงอะไรวะ ทรงนี้เหรอพี่ครับผม
ส่วนปีนี้เหล่า FC เตรียมเฮเพราะหนุ่มริวบอกว่าไม่มีช่วงหายหน้าหายตาไปไหนแน่ๆ เตรียมส่งผลงานออกมาให้ติดตามกันตลอดทั้งปีไปเลยค่ะ
ต้าอูกันต่อนะคะ ก็คือมีชาวเน็ตเนี่ยมาเม้นถามเรื่องรสนิยมทางเพศค่ะงานนี้ต้าอูกับออฟโรสเขาก็มาตอบแบบนี้ค่ะ
อยู่ดีๆ ก็งานเข้าซะงั้นค่ะสำหรับหนุ่มฮอตต้าอูพิทยาที่จู่ๆมีชาวเน็ตตั้งคำถามถึงรสนิยม และการแสดงออกทางเพศของเจ้าตัว งานนี้หนุ่มต้าอูที่ออกงานพร้อมกับคู่จิ้นหน้าใสออฟโรดกันตพลก็เลยประสานเสียงตอบคำถามแบบเชือดนิ่มๆอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าทำไมเกรุกถึงชอบใส่เสื้อสตูซี่เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็เลยไปแซวกลับว่าก็มันเท่นี่ครับอะไรอย่างนี้ ก็มีคนมาแบบว่ามาพูดประมาณว่าเอ้ย แต่ทรงเนี้ยไม่น่าจะเป็นลุคนะ คือเรารู้สึกว่าการพูดของเราอะสมมติว่าเราจะบอกว่าเราเป็นอัตลักษณ์อะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยมันมาจากปากเรา
อืม
ยิ่งเรื่องของรสนิยมมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่องบนเตียงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน ในเมื่อคุณไม่ได้ใช้ชีวิตคู่กับเขา คุณไม่ได้ที่จะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องไปจัดเขาว่าคุณเป็นรุกเป็นรับ หรือมีผลอะไรผมรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจัดคนอื่น แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าความมันลื่นไหลจริง ๆ แล้วก็มันเป็นเรื่องแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ personal มาก สมัยนี้มันไม่ใช่เรื่องเสียหายแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม คือมันเป็นเรื่องที่ acceptable ยอมรับได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใน community straight หรือว่า community LGBTQA+ อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเขาอยากจะเป็น straight จงเคารพว่าเขาอยากจะแสดงออกเป็น straight แม้ว่าบทบาทบนเตียงของเขาจะเป็นยังไงก็ตาม
อืม
หรือว่าถ้าเขาอยากจะแสดงออกเป็นLGBTQA+ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะแสดงออก บทบาทบนเตียงของเขาเป็นไงก็ตาม ไม่ควรไปจัดกัน
ครับ
แต่ในเมื่อวันนี้ผมมาบอกว่า เอ้ย วันนี้ ผมเป็น L นะ คุณก็จะต้องเคารพที่เขาเลือกที่จะเป็น L คุณไม่ควรไปจัดเรื่องบนเตียงของเขา เพราะมันไม่ใช่เรื่อง
อืม
ของคุณ มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ
หรือว่าถ้าคุณคิดอะไม่ต้องพิมพ์ออกมาก็ได้คิดไว้ตัวเองอยู่กับตัวเองก็พอครับไม่ต้องไปทำให้คนอื่นรู้สึกหรือว่าคนอื่นเห็นในความคิดของตัวเอง
ใช่
เคลียร์ดราม่าจบปุ๊บสองหนุ่มต้าอู่ออฟโรดก็ออกปากฝากซิงเกิลใหม่ของทั้งคู่ให้แฟนๆได้ติดตามกัน พร้อมทั้งหยอดว่าสงกรานต์นี้เดินสายเปียกน้ำฉ่ำๆเพราะมีงานโชว์แน่นๆทุกวันไปเลยค่ะ
มาชวนนายโย่งเชิญยิ้มคุยกันหน่อยนะคะนายโย่งเนี่ยนอกจากมีความสามารถโดดเด่นนะคะได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาการแสดงพื้นบ้านปี 2566 นะคะนายโย่งเนี่ยยังเป็นศิลปินอาวุโสที่ลูกๆหลานๆเนี่ยให้ความเคารพและรักมากเพราะวิธีการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายของน้านี่แหละค่ะ
ไม่ใช่แค่ความสามารถอารมณ์ดีและเป็นกันเองกับทุกคนที่ทำให้ศิลปินชั้นครูนายโย่งเชิญยิ้ม ยังคงเป็นที่รักของแฟนๆ เพราะถึงแม้ปัจจุบันอายุปาเข้าไป 66 ปีแล้ว แต่นายโย่งยังใช้ชีวิตเรียบง่ายทานได้เกือบทุกอย่าง โดยเฉพาะเมนูโปรดอย่างข้าวสวยกับมะม่วงสุก บางมือก็ผ่าแตงโมแดงๆกินกับข้าวแบบเย็นชื่นใจ ซึ่งนอกจากจะทำให้ไปไหนมาไหนก็ไม่มีอดแล้วท้องไส้ยังสบายสุดๆด้วยล่ะค่ะ
เป็นคน จะว่ากินง่ายก็กินง่ายกินยากก็กินยากของดีๆไม่อยากกิน <laughs> อยากจะกินแต่ของง่ายๆถ้ายิ่งขยำน้ำพริกปลาร้าหรือน้ำพริกอะไรแล้วแต่แล้วก็มะม่วงสุกนะกับกล้วยทอดนายกก็กิน
กินกล้วยทอดกับข้าวเหรอ
กิน อร่อยนะเราลองกินดิ <laughs> น้ำตาล
น้ำตาลกินกับข้าว
ขยำขยำแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันฮะ น้ำตาลปี๊บก็ได้ไม่มีน้ำตาลปี๊บนะก็เอาน้ำตาลทรายเมื่อก่อนเนี่ยน้ำมันหมูไอ้ขยำข้าวเนี่ยกากหมูเนี่ย โอ้โห พริกซอยนะพริกซอยนะหอมหน่อยๆนะโอ้น้ำมันหมูกากหมู
และในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะนายโย่งในฐานะผู้สูงอายุที่มีลูกหลานอยู่ใกล้ชิดยังออกปากพูดแทนความรู้สึกผู้ใหญ่หลายๆบ้านที่อาจจะถูกละเลยจากการดูแลของคนในครอบครัวโดยฝากให้ลูกหลานหากมีเวลาได้กลับบ้านก็ให้กลับไปกอดไปบอกรักก่อนทุกอย่างจะสายเกินไปค่ะ
กราบเท้าพ่อกับเท้าแม่กอดพ่อกอดแม่เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นยาวิเศษที่ เป็นยาใจของพ่อแม่มันเป็นความสุขที่สุดในชีวิตบอกรักแม่บอกรักพ่อรีบบอกนะครับก่อนที่จะไม่ได้บอก อันนี้เรื่องจริง มีคนเสียดายมามากมายเหลือเกินที่ไม่ได้ทำ แบบนี้รวมทั้งผมอยู่ในนั้นด้วยคนหนึ่งอย่าเขิน ผมเคยอยู่ในภวังค์ความเขินมา มัน เขินตลอดมาแล้วมาถึงตรงนี้เรารู้แล้วไม่ควรเขิน
ส่วนอาการหลังผ่าตัดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครั้งที่ 2 เมื่อปลายปีที่แล้วนายโย่งบอกว่าภาพรวมของอาการทุกอย่างดีขึ้นอาการชาที่เท้าตอนนี้ก็หายไปหมดแล้วซึ่งก็ต้องคอยไปเช็คอาการแล้วก็กายภาพกับคุณหมอเป็นระยะค่ะ
และเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยนะคะอสมทค่ะก็มีการจัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็รับคำอวยพรเนื่องในวันปีใหม่ไทยด้วยค่ะ
ชุ่มฉ่ำความสุขรับวันสงกรานต์ค่ะบ่ายวันนี้บริษัทอสมทจำกัดมหาชนจัดกิจกรรมรดน้ำขอพรเนื่องในวันปีใหม่ไทย 2568 นำโดยนายผาตยุทธใจสว่างรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่บมจ.อสมทโดยมีคณะผู้บริหารพิธีกรผู้ประกาศข่าวและพนักงานร่วมกันแต่งชุดลายดอกสีสันสวยงามถือขันน้ำมาพร้อมกับพวงมาลัยมาขอรดน้ำขอพรคณะผู้บริหารค่ะงานนี้ฝนนันทกาหน่อยแน่วาเนสานุ่นชุติมาขอเป็นตัวแทนชาวอสมทอวยพรให้กับแฟนๆช่อง 9 กด 30 เนื่องในวันสงกรานต์ปีนี้ด้วยละค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ เดินทางไปไหนนะ ก็ขอให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เมาไม่ขับนะคะ
ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขค่ะ และที่สำคัญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ให้ครอบครัวของทุกครอบครัวเลยนะคะ มีแต่ความอบอุ่นนะคะ
ขอให้เล่นน้ำอย่างปลอดภัยนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นวันปีใหม่ไทยเท่านั้น เป็นวันผู้สูงอายุด้วยที่เราจะได้ระลึกถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นวันครอบครัวใช้เวลาอยู่ในวันหยุดอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขทุกท่านนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่คุณผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมได้นะคะ นั่นก็คือการโหวต3รางวัลบนเวที Nine Entertain Award มีรางวัลอะไรบ้างมาดูกัน
ใครจะคว้ารางวัลขวัญใจมหาชน Nine Entertain Award 2025 M1 ไรอันกาดบัณฑิต M2 นุนิวชวริน M3 โตโต้ธนเดช M4 ไมกี้ปณิธาน M5 ซีพฤกษ์ M6 แจมรัชตะ M7 หลิงหลิงสิริลักษณ์ M8 ฟรีนสโรชา M9 อิงฟ้า ร่วมโหวตรางวัลคู่จิ้นแห่งปี Nine Entertain Award 2025 Y1 9 PP Y2 Gemini Fourth Y3 4 นูนิว Y4 โทมัสก้อง Y5 น้ำตาลฟิล์ม Y6 ฟรีนเบกกี้ Y7 แม็กกี้บาส Y8 หลิงออม Y9 อันดาลูกแก้ว ร่วมโหวตรางวัลคู่จิ้น Rising Star Nine Entertain Award 2025 R1 เก่งน้ำปิง R2 เกรซโอเอ R3 ปอเช่มาเบล R4 ปอตีตี R5 พีคมิน R6 หลิงออม R7 วิลเลียมเอส R8 อูอูเซฟ R9 แอลมอนโปรเกส ส่ง SMS มาที่หมายเลข 4689191 หรือโหวตผ่านเว็บไซต์ nineentertainaward.mcot.net ตั้งแต่วันนี้ถึง 21 พฤษภาคม เวลา 5 ทุ่ม 59 นาที ประกาศผลอย่างยิ่งใหญ่ในงาน Nine Entertain Award 2025 ช่อง 9 กด 30 ถ่ายทอดจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย 22 พฤษภาคมนี้
ก็หมดเวลาแล้วสงกรานต์นี้ใครเดินทางก็เดินทางให้ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขสนุกกันเยอะๆนะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันคืนนี้แบบลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สงกรานต์นะคะใครๆก็คงกลับบ้านไปหาครอบครัวกันนะคะยังไงก็ตามอยากให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางนิดนึงค่ะเพราะว่ามันมีอุบัติเหตุทุกปีก็เมาไม่ขับนะคะแล้วก็กลับบ้านปลอดภัยมีความสุขกันทั่วหน้าแบบไม่สูญเสียค่ะ
เธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ